ป้งมาทบกันประมาณ 4 แผ่นนะคะ เจ๊ปานจะตัดเป็น 2 ขนาด ขนาดใหญ่แล้วก็ขนาดเล็กนะคะ ที่เจ๊ปานหั่นอยู่นี้เป็นขนาดวงกลมที่เป็นขนาดใหญ่ เป็นพื้นที่ของดอกไม้ด้านนอกนะคะ และใช้แผ่นแป้งเวียดนามที่เหลือนะคะ หั่นเป็นวงกลมขนาดเล็กจะเป็นพื้นที่ของดอกไม้ด้านในค่ะ ได้วงดอกไม้ทั้งสองขนาดแล้วนะคะ เจ๊ปานจะใช้กรรไกรหั่นเป็นซี่ๆนะคะ ตามช่วงต่างๆของวงกลมให้เป็นเหมือนกับกลีบดอกไม้ค่ะ เว้นระยะห่างให้สวยงามนะคะทำทั้งสองขนาดเลยค่ะ ขนาดเล็กด้วยเช่นกัน ตัดให้เป็นช่วงๆ เป็นเหมือนกลีบดอกไม้ค่ะ เวลาใช้กรรไกรตัดเบามือนิดนึงนะคะ แป้งจะได้ไม่แตกค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เจ๊ปานจะเอาแป้งทั้งสองแผ่นมาประกบกันนะคะ โดยใช้ฟักทองเป็นไส้ ตักฟักทองมาช้อนหนึ่งแล้วนำไส้ไว้ตรงกลาง ประกบแผ่นแป้งให้ติดกันเลยค่ะ ขั้นตอนง่ายๆนะคะ ฟักทองเป็นเหมือนกาวเอาไว้แปะตรงกลางเพื่อให้ประกบกันได้นะคะ แผ่นแป้งจะได้ติดกัน จะใช้มันม่วงเป็นไส้ก็ได้นะคะ หรือว่าจะเป็นเผือกมันเทศสีอื่นๆ เสร็จเรียบร้อยแล้วเจ๊ปานจะเตรียมทอดนะคะ ตั้งกระทะเทน้ำมันใส่ลงไป น้ำมันร้อนแล้วนำแป้งที่ทำเป็นดอกไม้ลงทอดเลยค่ะ แป้งก็จะขึ้นฟู แล้วก็สุกอย่างรวดเร็วนะคะนำขึ้นได้เลยค่ะ ช่วงสนุกเลยค่ะเพื่อนๆ ทอดสนุกมากเลย เรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆ จัดใส่จานนะคะ เจ๊ปานทำเพลินมากเลยค่ะ สวยงามน่าทานมากๆ ทำเสิร์ฟเป็นของว่างทานเล่นจัดปาร์ตี้ได้สบายเลยค่ะ จิ้มกับซอสพริกหรือซอสมะเขือเทศนะคะ อร่อยมากๆเลย เจ๊ปานขอตัวไปทานข้าวเกรียบดอกไม้ก่อนนะคะ เพื่อนๆลองทำดูนะคะ ต่อยอดทำขายได้ด้วยค่ะ หน้าตาดีน่าทานมากๆ ทำง่ายวัตถุดิบน้อยอย่าง ฝากติดตามครัวอร่อย by เจ๊ปานสำหรับเคล็ดลับดีๆ และเมนูอร่อยในครัวนะคะ ขอบคุณมากค่ะ